โจะมุมมันเลย มุมปลายไงมันเลย
เรียบร้อย
เฮ้ยไข่ไงอยู่เว้ย
อืม เรียบร้อยครับได้การ บ่
ตามบอกว่างี้ได้
ยี่สุกนะครับยี่สุก เอา เรียบร้อย
เฮ้ยโอ้โหธรรมดากันนี่วะ
ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
การวันหงวันแหงกับธรรมดาตัวนี้คนคนนี้
โอ้ยมันได้ย่อง
เอ้ยวะ
จะไหน
ตึกตึกเลย
เอามาขึ้นมา
บอกว่าตึกตึกเลยแหละ
แหเดียวคุ้ม
งานไงงานเนี่ย
นี่ครับ วันนี้ก็มาหว่านแหกินปลานิลครับนี่ครับ ไซส์ไม่เล็กเอ้ยไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับ
ควันจอดรถครับ
ไหน
คุณอะ
โอ้ยนี่นะครับ
อย่าเด้ออย่าติดเด้อ
ครับครับครับ ติดแล้วเบล
เรียบร้อยถึงใดแล้วกูว่า
ไปโป๊ด เร็วๆ โอ้ย
โอ้โหว่ามีใดอยู่นี่ตุ๊กก็บอกเข้าเนาะ
เอาถือไอ้บอลบอลจับไปหาไอ้ มันถือหมดไหน
ถือมองนั่นละ
โอ้ยแย่แล้ว กูจะเอาไฟจวดเลยวะ นะครับ เอฟ ซี ครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี บ่าวใต้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะพา เอฟ ซี มาเอานะครับมิมนะครับ ก็รังใหญ่พอสมควรนะครับเนี่ยครับจะให้ดูนะครับเนี่ย แต่ว่ารังนี้เก่าแล้วนะครับ ก็คือว่าเจ้าของสวนเขามา ถางกอไผ่นะครับเนี่ยเป็น ไผ่ปลูกไว้กินหนอครับน่าจะเป็นกิมซุงครับ แล้วเจ้าของเขาโดนต่อยไปนะครับ เขาก็เลยบอกให้ผมเอานะครับเนี่ยครับก็ จัดไปครับเนี่ยครับ นี่ครับครบของเรานะครับครบที่ผมทำเอา การกล้วยนะครับไอใบใบกล้วยนะครับแล้วก็กิ่งไม้แถวนี้ครับทำครับทำแบบง่ายๆนะครับ ครับจะให้ดูรังมันนะครับเนี่ย น่าจะเป็นรังเริ่มจะล้างครับเพราะว่านี่ก็เข้าเดือนพฤษภาครับเดี๋ยวผมจะเอาเลยนะครับผมนี่ครับ เพราะว่าช้าไม่ได้แล้วครับ รังมันเริ่มจะแตกแล้วนะครับ นี่ครับ เริ่มเป็นควันแล้วนะครับ น็อตรังรังจะอยู่ตรงกลางครับนะครับนี่ครับนี่เป็นรังมันครับ เอฟ ซี ครับนี่คือรังของมันนะครับ ควันของเราก็ ควันไม่ค่อยแรงนะผม นี่ครับ แนบนะครับ ลมควันแล้วครับเนี่ยครับ รังของมันครับ เป็นรังเก่าแล้วนะผมเนี่ยครับแต่ว่ามีหัวน้ำหวานครับนี่ครับหัวน้ำหวานครับ หัวยังใหญ่อยู่นะครับ ก็จะทำการตัดเอาเลยครับ เนี่ยครับลมควันเรียบร้อย นี่ครับ ก็จะตัดเลยนะครับ เป็นกอไผ่นะครับรังนี้นะครับ รังก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าเอายากไปหน่อยครับเพราะว่าเป็นกอไผ่นะผม เนี่ย มือหนึ่งถือกล้องครับก็เลยวางครบไว้เลยครับ ให้ดูรังมันครับ ในอุปกรณ์ครับก็ต้องเป็นที่ตัดกิ่งครับเอาง่ายๆครับ
ตัดมิ่มที่ซ้อนตะเกียบเลย
โอ้โห มิมไหมเนี่ย ครับ เอฟ ซี ครับเรียบร้อยครับได้แล้วครับ รังนี้ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับเนี่ย ดูจากน้ำหวานนะครับก็ นะครับหัวน้ำหวานของมันนะครับเนี่ยครับ แล้วรังนี้ก็คือ เก่าแล้วนะครับ เพราะว่าจะหมดฤดูการ ล่ามิมแล้วครับ นี่ครับ หมดฤดูกาลแล้วนะครับ เดี๋ยวยังติดอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอากรรไกรตัดนะครับ ก็ช่วงนี้ ก็ยังพอเอาได้นะครับก็ยังมีน้ำหวานนะครับแต่ว่าเริ่มจะล้างแล้วนะครับ จากที่ว่าผม หามานะครับ เนี่ยรังก็เริ่มจะล้างหน่อยนะครับ ล้างแล้วครับ เพราะเดือนนี้ก็เข้าเดือนพฤษภาแล้วนะครับนี่ครับ รังมิ้มก็จะเริ่มล้าง ตามที่เห็นนะครับ นี่ครับ อันนี้คือมิมนะครับไม่ใช่ผึ้งอะไรนะครับ เป็นมิมครับผมจะเรียกว่ามิมนะครับตัวนี้ครับ มันจะชอบอยู่ตามกิ่งไผ่ครับ อ่ะหัวน้ำหวานขาดแล้วนะครับ ผมดึงมือเดียวนะผมเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับก็ได้แล้วนะครับ นี่ครับ โอ้มันติดกิ่งไผ่ข้างในนะครับ ผมจะเอาดึงแค่หัวน้ำหวานครับเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะเอาก่อนนะครับผม นี่ครับเรียบร้อยนะครับ มิมที่เราได้นะครับเนี่ย โอ้สวยงามมากครับผมเนี่ย เนี่ย ข้างในก็จะเป็น ลูกมันนะครับน่าจะล้างๆครับเนี่ย รังมันเริ่มล้างผมไม่เอานะครับผมเอาแค่หัวน้ำหวานนิดนิดเดียวนะครับ ได้มาก็จะเป็นหัวน้ำหวานนิดนึงนะครับเนี่ย ก็พอได้กินน้ำหวานนะครับเนี่ยข้างในก็จะเป็น รังรังนะครับรังเก่าแล้วนะครับไม่เอานะครับตัวนี้ เพราะว่าดูแล้วน่าจะไม่มีตัวไม่มีอะไรแล้ว คือมันหมดช่วงเอาแล้วแต่ว่าเจ้าของสวนมาบอกว่ามัน ทำร้ายเขาแล้วก็เลยต้องมาจัดการออกให้นะครับเนี่ย เรียบร้อย เนี่ยครับ รัง รังมิม สวยงามครับนี่ครับน้ำหวานครับ โอ้บินว่อนเลยนะครับ แต่ว่ามันเจอควันครับมันก็ไม่ดุร้ายแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
ต้องเฮ็ดอีกกับพ่อดีกว่า โอ้
เอ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดนะครับ ก็จะเป็นครับ นักล่ามิ้มทุกคนน่าจะมีนะครับ อันนี้ กรรไกรนะครับ ต้องมีนะครับผมนี่ครับ ก็โอเคครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวลาวใต้ด้วยนะครับผมนี่ครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็บินว่อนเต็มตัวผมแล้วนะครับ นี่ครับ